โตโยต้า Vios 2025 มาถึงแล้วในฐานะตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถยนต์ซีดานขนาดเล็กของประเทศไทย ด้วยการผสมผสานระหว่างสไตล์ความประหยัดและเทคโนโลยีรุ่นใหม่อย่างลงตัว ด้วยการออกแบบใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตโตโยต้าสามารถยกระดับ Vios ให้ตอบสนองความคาดหวังของผู้ขับขี่ในเมืองยุคใหม่ได้อย่างดี โดยยังคงพื้นฐานความคุ้มค่าที่ทำให้ Vios เป็นรถขายดีทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์สำหรับใช้งานในเมืองที่เชื่อถือได้มีราคาไม่แพงและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัย Vios 2025 พร้อมจะเป็นรถยนต์ในดวงใจของทั้งผู้ซื้อรายใหม่และแฟนโตโยต้าตัวยง ใต้ฝากระโปรง Vios 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ Dual VVTi ที่ให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลการขับขี่จึงราบรื่นเป็นพิเศษในสภาพการจราจรแออัดอย่างกรุงเทพมหานครหรือเชียงใหม่พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การขับขี่ประจำวันและการเดินทางไกลสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเรื่องความประหยัดน้ำมัน โดย Vios 2025 กลายเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในระดับเดียวกัน ผู้ขับขี่สามารถคาดหวังอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการจราจรความประหยัดระดับนี้ทำให้ Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่เพียงแต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปหรือครอบครัวขนาดเล็ก แต่ยังเหมาะสำหรับผู้ขับขี่บริการและผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุน ดีไซน์ภายนอกของ Vios 2025 ได้รับการปรับโฉมอย่างชัดเจนด้วยกระจังหน้าใหม่ที่กว้างขึ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง ฮอนด้า ซิตี้ หรือ Nissan Almera แรงบันดาลใจจากกลุ่มที่สูงกว่าทำให้ Vios ใหม่มีความโดดเด่นบนถนนอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร Vios 2025 ได้รับการออกแบบให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายเหนือความคาดหมายในระดับราคาเดียวกัน เบาะนั่งวัสดุผ้าคุณภาพสูงหรือหนังเทียม แล้วแต่รุ่น แผงหน้าปัดแบบ soft touch และไฟสร้างบรรยากาศเพิ่มความหรูหราให้กับประสบการณ์การขับขี่ ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัส 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นมาตรฐานพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธ พอร์ตชาร์จ USB และระบบชาร์จไร้สายในรุ่นสูง โตโยต้ายังเพิ่มฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Smart Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องระบบปรับอากาศอัตโนมัติเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังรุ่นท็อปยังมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ในเรื่องของความปลอดภัย Vios 2025 ยกระดับมาตรฐานของรถกลุ่มนี้ให้สูงขึ้นเป็นอย่างมาก โดยมีระบบความปลอดภัยมาตรฐานอย่างระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและถุงลมนิรภัยรอบคันรุ่นท็อปยังได้เพิ่มเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบเตือนก่อนการชนระบบเตือนออกนอกเลนและไฟสูงอัตโนมัติทำให้ Vios กลายเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในระดับเดียวกัน เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ขับขี่มือใหม่ เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พร้อมเบาะหลังพับได้แบบเศษ 60/40 ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์ในการบรรทุกสัมภาระ ไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อของท่องเที่ยวหรือรับส่งสนามบิน Vios สามารถตอบสนองได้อย่างครบถ้วน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Vios 2025 คือราคาที่เข้าถึงง่ายแม้จะมีการอัปเกรดและเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ แต่ Vios ยังคงมีราคาที่แข่งขันได้เหมาะสำหรับผู้ที่ซื้อรถคันแรก หรือผู้ที่มองหารถคันที่ 2 ที่คุ้มค่า ไม่เพียงแค่ราคาที่เริ่มต้นต่ำเท่านั้น แต่ยังรวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงและราคาขายต่อที่ดี ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Vios ยังคงเป็นรถยนต์ขายดีในประเทศไทยมาโดยตลอด เครือข่ายตัวแทนจำหน่ายที่กว้างขวางของโตโยต้าและการบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมช่วยเสริมความมั่นใจในการเป็นเจ้าของ Vios 2025 ด้วยอะไหล่ที่หาง่ายช่างเทคนิคที่มีความเชี่ยวชาญและการรับประกันที่ครอบคลุมผู้ใช้งานจึงมั่นใจได้ในระยะยาวว่า Vios คือรถที่ดูแลรักษาง่ายและใช้งานได้อย่างไร้กังวล หากคุณกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นในช่วงราคานี้ Toyota Vios 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากไม่ใช่แค่เรื่องของราคาที่เอื้อมถึง แต่เป็นเรื่องของความคุ้มค่าในทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะที่ประหยัด เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปจนถึงความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ Vios ตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างลงตัว เหมาะกับถนนแคบและการจราจรที่คาดเดาไม่ได้ของประเทศไทย ให้ทั้งความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือในทุกเส้นทาง ยิ่งไปกว่านั้น Vios 2025 ยังมีให้เลือกหลากหลายสีและรุ่นย่อย ช่วยให้ผู้ซื้อสามารถปรับแต่งรถให้ตรงกับสไตล์และความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเลือกรุ่นพื้นฐานหรือรุ่นท็อป ทุกคันของ Vios มอบความมั่นใจในขณะขับขี่เป็นรถที่ไม่ต้องพยายามมากแต่ทำได้ครบในสิ่งที่รถยนต์ยุคใหม่ควรจะเป็น สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัว รถคันแรกหรือแม้แต่รถสำหรับธุรกิจ Toyota Vios ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในประเทศไทยอย่างไม่มีข้อสงสัย เป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ควรจะเป็น ทั้งในด้านความประหยัดความปลอดภัยความสะดวกสบายและความน่าเชื่อถือขับง่ายดูแลง่ายและน่าหลงรัก สรุปแล้ว Toyota Vios 2025 คือการพัฒนาอย่างรอบคอบของแพลตฟอร์มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว ยกระดับและปรับปรุงให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ขับขี่ชาวไทยในยุคปัจจุบัน เป็นรถที่ครบทุกด้านโดยไม่พยายามเกินความจำเป็น ไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับความสบาย ความประหยัดความสวยงาม หรือความมั่นใจในการใช้งาน Vios ใหม่ก็พร้อมตอบโจทย์อย่างเต็มที่ อย่าลืมกดติดตาม Top Gear เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในประเทศไทยและทั่วเอเชียพร้อมข้อมูลเชิงลึกและความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญว่าอะไรคือนวัตกรรมที่ควรค่าแก่การขับขี่